ว้าโธ่ เปิดภาพมาบัดนี้ผู้ใดเด้ขี่รถจักรมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ จอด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 โอ้ย จังหวะพอดีอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมากับมาพ่อสาวงามประจำหมู่บ้านเอาจะเอาเงินไว้ให้เจ้าซื้อข้าวซื้อน้ำเด้อ
อืม ได้
โดยใบหยังเนี่ย
ไป50
เอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินซื้อหวานซื้อยากินเด้อ
ฝีมือดีๆเนี่ยเด้อมาให้อ้ายแน่ว่าซั่น
งามบ่เห็นบ่สาเหตุเนาะงามเนาะงามคือคนคือกัน
งาม โอ้ยเขาว่าสิญาติแล้วให้ทั้งป้าทั้งลุง
ไม้นี้ที่คดไม้เอาไว้อยู่แดด
เนาะ ให้ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เทิงมัน
เฮิงโพดเนาะ
ได้เห็นนำกันพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไม้มันอยากคดน้ำมันก็เลยบ่เข้าแบบปานใดเพิ่นว่า
เฮา ประกอบ แม่นประกอบยาก
ประกอบอย่างยากแน่
ยากแหน่
ระดับนี่นะเฮ็ดมาจักมื้อละ
6 มื้อ
6 มื้อ ว้าโธ่ เปิดภาพมาบัดนี้ผู้ใดเด้ขี่รถจักรมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ จอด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 โอ้ย จังหวะพอดีอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมากับมาพ่อสาวงามประจำหมู่บ้าน
ไปเฮาคือป้าช่วยเงินเขาเขาไปส่งเงินให้เขา
ส่งเงินให้ไผ
เขาที่จะไปใส่ตีนรถ
โอ้เอาสบายดีพี่น้องก่อน
สบายดี
น้องมอมบ่นี่บ่
แม่น เขาจะไปใส่
สิไปหาทางเบาจันเพิ่นบ่
บ่ ไปหาอ้ายอะไรเลย
ฮะ ไอ้สร้างบ่
อ้าย บ่แม่นอะไร อ้ายอันนั้นเลย
เบาจันบ่
บ่แม่นอ้ายเอื้อลีอะไร
อาเอลี่
แม่นไปส่งเงินให้เพิ่นเมียเพิ่นผากมา
โดย บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาก็มาแต่ไปส่งเมียอ้ายเพิ่นล่ะ ไปเยี่ยมอ้ายเพิ่นอยู่อันนั้นแล้วก็หารเพิ่นว่าบ่สำบายฮะ
บ่ ใช้เปิดหน้าเปิดตาให้ป้าลุงเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะแม่นอีหลีว่าสมอมโอ้ยแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเยี่ยมมายามแต่ดนแต่นานแล้วเนาะ มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยแปะแปนเบิดบัดนี้ เนาะ เป็นไดล่ะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดย
เฮ็ดหยังอยู่ซุมื้อนี้
ก็ไปโรงเรียนแหน่เฮ็ดเวียกเรือนแหน่
ไปโรงเรียนแหน่เฮ็ดเวียกเรือนแหน่มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
แม่น ไปแต่ว่าก็มาแล้วตอนแลงนี่บ่ได้ไป เพิ่นอันนั้นออกอันนั้นออกเฮ็ดงานมาก็บ่ไป
เนาะ
เมื่อย
เมื่อยเนาะ ไปได้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงบ่
โดย
โดยอันนี้รถเจ้าเองบ่เนี่ย
แม่น
ก็ได้รถงามแท้นี่ ป๊าดโธ่งามคือคนเนาะ ไปซะไปซะไปเวียกไป หม้องเฮือนบ่าวจันเนี่ยเนาะ
แม่น
เฮือนเออรี่นี่บ่
แม่น
บ่อนทางบ่าวจันเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้เนาะ ไปซะเนาะจักหน่อยบ่าวบุญย่างไปหาพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีสิมาเปิดคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ เบิ่งบรรยากาศ สวนมันพี่น้องเอ้ยป้า ตะกี้ตะกอนมาบุญมาเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่ป่ามันพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้เพิ่นกำลังปลูกใหม่เนาะพูนก็สะออนธรรมชาติพี่น้องเอ้ยก็เลยเปิดภาพมาให้พี่น้องเห็นนำกันเนาะ <laughs> เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันเบิดสุคู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ่อพบเจอกันอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพบพ่อพบเจอมานี่กะพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญกะสิเข้ามารีวิวเนาะ เฮือนซานลานแป้นของ น้องมากัดที่ว่าทางบ่าวจัน Channel หรือว่าลุงจันนี่เพิ่นได้ รับผิดชอบเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะพอบ่าวบุญเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยก็สะออนเนาะ อยากรีวิวให้พี่น้องเบิ่งให้ป้าให้ลุงเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นได้รับได้ชมพี่น้องเอ้ยเนาะอีกช่องหนึ่งพี่น้องเนาะเอาตั้งแต่ มานี่ก็ ยังบ่เคยเห็นเนาะเฮือนหลังนี้พี่น้องทางลุงจันทร์เพิ่นเฮ็ดมานี่ก็คือว่า ชาวบุญเบิ่งนี่โอเคอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสร้างเพิ่นลายไม้สีมือ คักดีพี่น้องเอ้ยจักหน่อยจังไปเบิ่งนำกันเนาะ ก่อนอื่นก็สิ พาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อีลูกคั่วอยู่บาดนี่แม่นผู้ใดเด้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
ฮะ
สบายดี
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 แม่นสาวจันบ่นี่
เออสาวจันน่ะ
โอ้ยเป็นหยังคือตัดหัวบาดนี่ฮะ
สาวจันเป็นไข้ เป็นไข้
เป็นไข้
เจ็บหัว บ่มี
ใช้ผมเจ้าคือบ่มีบ่
ฮะ
พอตัดผมบ่
ก็ตัดแล้วผมมันออก
ใช้ออกให้คอยเบิ่งเบิ่งหะมันเป็นจั่งใด
เออมันออก มันทั่วหมดทั้งเฮือน
ใช้ออกเบิ่งหะ
เออ
ใช้เปิดหมวกเบิ่ง
มันออก
พี่น้องเอ้ย
บัดเฮาวีแล้วมันออกหมด เฮาตัดเนี่ยมันทั่วหมดเฮือน
โดย ฮะโทษพี่น้องเอ้ย
ให้มันปงไม้อีก
มันปงไหม
มันทั่วหมดกลางเฮือน มันทั่วหมดผ้าห่ม
มารอบนี้สาวจันเปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนทรงใหม่ เกือบบ่จื้อบ่จำเพิ่นเนาะ ว่าบุญก็ยังบ่เคยถ่ายเพิ่นจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ตั้งแต่โดนแต่นานแล้วแหละตั้งแต่ มาสุดก่อนพู้มีแต่
เป็นไข้เป็น
บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นแบบว่าโดยตรงเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ็บหัว
บ่ค่อยเป็น บ่ค่อยอยู่ดีมีแฮงบ่เจ้าน่ะเป็นไข้
บ่ข้อยบ่ดีมีแฮงข้
เจ้าเฮ็ดหยังนี่น่ะเจ้าเฮ็ดหยัง
อยบ่ได้กินฮอดข้าวข้าวก็บ่มีข้าวเขาให้
เจ้าเฮ็ดหยังนี่น่ะ
ข้อยหุงข้าวเขาให้
หุงข้าวบ่นี่น่ะ
เออ เขาให้แต่มื้อนี้แหละข้อย3-4มื้อนี่ข้อยบ่ได้กินฮอดข้าวบ่มีฮอดข้าว
ห่านตาย
ข้อยหาก็ให้ ຂ້ອຍຫຸງໜ້ອຍດຽວນີ້ແຫຼະ ເດັກນ້ອຍແຊວໆໃຫ້
โดย
ຂ້ອຍບໍ່ມີຫຍັງ
บ่มีข้าวกิน
ບໍ່ມີຮອດຂ້າວກິນ
อ้าวบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ซะ
ຈັກຊິເຮັດວຽກງານຫຍັງ ຫຍັງກໍບໍ່ມີ
สวนมันต้นมันเต้นเด้บ่แม่นสวนเจ้าบ่แท้นี่
ບໍ່ ສວນເຂົາ ບໍ່ແມ່ນສວນຂ້ອຍ.
คือบ่ขอรับจ้างเพิ่นล่ะ
ຮັບຈ້າງກໍມັນບໍ່ມີ ດຽວນີ້ມັນຫຍ້າກໍບໍ່ອອກ ດຽວນີ້ຝົນຕົກເຊື່ອຫຍ້າເຊື່ອມັນອອກແລ້ວ.
บ่
ໜໍ່ໄມ້ກໍຄືດຽວ ຝົນຕົກມັນອອກ.
โดยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ໜໍ່ໄມ້ ກໍບໍ່ມີ ກ້ວຍກໍບໍ່ມີ ເມັນກໍບໍ່ມີ.
ใช้บ่บุญ อันนี้กำลังหุงข้าวบ่นี่
ຫາກໍຫຸງດຽວນີ້ແຫຼະ ເດັກນ້ອຍໄຫ້ຢູ່ແຊວໆ ບໍ່ມີຮອດເຂົ້າກິນ.
ตายพี่น้องเอ้ย ใช้เด็กน้อยไปใช้บ่ซะ
ເດັກນ້ອຍໄປຫຼິ້ນ ຈັກເຂົາໄປຫຼິ້ນຢູ່ໃສ.
ຫັ້น
ຢູ່ບ້ານນອກພຸ້ນເຂົາໄປຫຼິ້ນ.
สังผัวเจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่ซั่น
ບໍ່ ຜົວຂ້ອຍກໍບໍ່ມີວຽກຫຍັງລະບໍ່ຫັ້ນ ບໍ່ໄດ້ ມັນຮັບຈ້າງ.
โอ้ยเนาะ
ມັນໝົດແລ້ວວຽກເຮັດເວັນນີ້.
ก็อยู่เป็นวันซื่อแล้วซะนี่เนาะ ข้าวนี่ข้าวเพิ่นก็ให้บ่ พี่น้องเอ้ย สาวจันทร์กังโกบ
ຂ້ອຍໄຂ້ 3-4 ມື້ນີ້ ຂ້ອຍເຈັບຫົວ.
ยังบ่เซาบ่เดี๋ยวนี้นะ
ຢາປາກໍຂ້ອຍບໍ່ມີ. ຍ້ອນບໍ່ມີເງິນຄຳ.
โดย เจ้าฮู้จักเฮาอยู่บ่ ฮู้จักข่อยอยู่บ่
ຮະ?
เจ้าฮู้จักข่อยอยู่บ่
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮົາຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍ ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ຈັກ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ.
บ่
ມັນຜູ້ໄທເຮືອນຊາວລີຫັ້ນ ຂ້ອຍຮູ້ຈັກມັນເຮົາແລ້ວ ເຮືອນເຮົາ. ມັນຜູ້ໄທຫັ້ນນະ ມັນຜູ້ເຮັດເຮືອນໃຫ້ຊາວລີ.
โดยเฮาขออนุญาตเด้อ เฮาชื่อบ่าวบุญ สาละวันเด้อ เฮาเห็นเจ้าล่ะ อีต้นเจ้า คงฮู้จักเจ้า เพราะว่าชื่อเสียงเรียงนามเจ้านี่ดังแล้วเนาะ เพราะว่าหลายช่องก็มาถ่ายเจ้าอยู่ เฮาคิดเห็นอีต้นเจ้าแล้ว เฮาสิว่าสิไปเบิ่งทางเฮือนเอื้อยลี หรือว่าน้องมากัดเพิ่นที่ว่าทางบ่าวจันเพิ่นเฮ็ดให้เด้อ เอาซะ เฮาเอาเงินไว้ให้เจ้าซื้อข้าวซื้อน้ำเด้อ โดยใบหยังนี่
ใบ 50.
เอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน ซื้อหวานซื้อยากินเด้อ โดย ไปซะ เฮาไปก่อนเด้อ เห็นบ่
ຂອບໃຈ.
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ สาวจันทร์กังโกบ พี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดจูไฟหุงข้าวเนาะพี่น้อง บ่แม่นนึ่งข้าว <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญสิพาไป พาพี่พาน้องเนาะ ไปรีวิวเนาะ เฮือนซานลานแป้นว่าซั่น โอ้ย ทางลุงจันทร์เพิ่นว่ายืนหนึ่งในเซโปนว่าซั่นเนาะ เฮือนหลังนี้งามคักว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จั่งใดเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ บ่าวบุญเคยมาสองสามเทื่ออยู่แถวนี้เนาะ แต่ว่ามาช่วงนั้นน่ะแบบว่ามันบ่ได้แป้นแบบนี้หั้นนะ ที่ว่ามีแต่ป่าพันต้นเนาะ มาบัดนี้ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดสูงเจินเทินอยู่บาดนี้ โอ้ ทรงนี่ทรงงามอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ซาบุญเบิ่งนี่ พี่น้องเบิ่งว่าจั่งใดเนาะ งามคือบ่าวบุญว่าอยู่บ่ อันนี้ยังบ่แล้วบ่ทั่วเนาะ นี่ มื้อนี้ก็เพิ่นได้สั่งไม้อัดเนาะ เฮ็ดเฮือนหลังนี้ทางลุงจันทร์เพิ่นว่าเฮ็ดเอาไม้อัดเอาเพราะว่างบประมาณเฮาเพิ่นบ่เพียงพอเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยสั่งไม้อัดเอา เพื่อได้กำบัง ลมพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเห็นเฮือนงามเลยอยากเบิ่ง อยากเบิ่งอยากเห็นทั้งสร้างคนนั้นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โธ่ โอ้พี่น้องเอ้ย ไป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 ซะเนาะ เพิ่นเอื้อนมาส่งยังดีเฮือนหลังนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สบายดีเด้อทั้งสร้างบ่นี่พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นไดอ้ายอยู่ดีมีแฮง
โดย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ก็หน่อย
เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่นี่
สามคน
สามคน
ขน้อยทางเขต สุดจุมละกู สุดจุมละกู บ้านโตเฮือ
โดย
เชโปน
โดยโดยโดย <laughs> โธ่โอ้ เสียงมวนโฮเซลอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็ดให้แล้วแล้ว
ฮั่น
เสียเป็ดให้สมอเพิ่น
เสียเป็ดให้ซะมอม
มาขอกินเป็ดน้ำ
ใช่
ข้าหาสร้างงามมาให้ว่าซั่นสร้างเงินเฮ็ดเฮือนงาม
บ่
เราหาให้เด้
หาให้ได้ก็มีตัว
น้องมอมบ่หาสร้างให้นะ
แม่น เพิ่นนั้นหาสร้างให้มอบ อันมามื้อนั้นมาพ่อเพิ่นตามเข้าอยู่ก็เลยว่า หาสร้างสีมือดีๆนี่เด้อมาให้อ้ายแน่ว่าซั่น
งามบ่เห็นบ่สาเหตุเนาะ
งาม
งามคือคนคือกัน
โอ้ยเขาว่าสิญาติเราบอกอยู่เราบอกก่อนเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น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 บ่ติบ่ติพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้มาจ่ายค่าอุปกรณ์เนาะมอบให้
โดย
ยังบ่ทันพวงทันพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมื้ออื่นมาอัปเดตเบิ่งใหม่อีกทางไอ้สร้างเพิ่นเฮ็ดมื้ออื่นเนาะ
โดย
โดย
คักแท้นี่เนาะวุ้นมาเห็นกะเคลื่อนว่าส่งแน่ๆนี่ลุงจันทร์เนาะ
เป็นทรง เอิ้นคำเอิ้นภาษาบ้านเฮาเอิ้นมา
มาแงน
มาแงนเนาะ
เนาะมาแงนมางอนพี่น้องเอ้ย
ทรงมาแงน ทางไทยเพิ่นเอิ้นทรงโมเดิร์น
โมเดิร์นเนาะ
ทรงโมเดิร์นแบบบ้านไม้
ออนออบ่
อ๋อลึก
ออลิ
อย่าเบิ่งเด้อ
ไปว่าหยังเกาะ
อ๋อลึกก็งามแท้
อ๋อลึ
ออลึงามหลายเนาะ เอาพี่เข้ามาโฮมพี่ ยันฮอนแดดเด้เนาะ พี่น้องเอ้ย
ขนาดกา
แดดแต่ละมือบ่เห็นมันสีดำ
5 คูณ 6บ่บุญเลย
5 คูณ 6บ่
หาต่อคือได้
แต่ว่าเขาต่อคือว่ามันเป็นเจ็ด
เอาเลื่อยไม้
แกก็อาจารย์ที่ยาวก็รุก็รุ
ผ่าไม้ให้
โดย
ต่อเป็นเจ็ด
ลำซ้ำลำ
เพราะว่าเป็นต่อเสียตัวนี้ขึ้นมาอีกเนี่ย
5 คูณ 7บ่
5 คูณ 7
ไล่คูณ 6ซะเนาะเพราะว่า
ของเสานี่เนาะ
ไล่เสามัน
5 คูณ 6เอาเสามันเนาะ
อันนี้มันบ่นับซะมันเป็นอะไรเป็นเสียต่อออกมาหน่อยนึง
โดย
ก็ถือว่าเป็นนี่ได้เนาะพี่น้องเนาะ งามอยู่บ่
ประบุญพี่น้องเอ้ยเนาะที่แรกมาเบิ่งมากับลุงจันทร์เลยพี่น้องมาเบิ่งแบบ คิดแบบ คิดแบบออกคอนเทนต์ได้นะพี่น้องว่าอยากรีวิวให้พี่น้องเบิ่งหรือว่า ให้ทั้งป้าทั้งลุง
ไม้มันสิคดไม้เอาไว้อยู่แดด
เนาะให้ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เทิง
เฮิงโพดเนาะ
ได้เห็นนำกันพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไม้มันอยากคดนำมันก็เลยบ่เข้าแบบปานใดเพิ่นว่า
เฮา ประกอบ ประกอบยาก
ประกอบยากๆแน่
ยากแหน่
ระดับนี่นะเฮ็ดมาจักมื้อละ
6 มื้อ
6 มื้อโอ
จวดข้นาดพี่น้องเอ้ยไว
ข้อย
เนาะ
คงคิดก็ว่าประมาณ10กว่ามื้อได้นี่เนาะ คือว่าจวด โดย
ไวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาให้ทางบ่บุญเก็บอันรายละเอียดเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมัน
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนก่อนเนาะ
เลย
ไปเบิ่งรับชมนำกันพี่น้องเอ้ย โธ่ก็เลย บ่บุญมาเบิ่งมาชมแล้วพี่น้องก็เลยคิดว่าอยากให้พี่ให้น้อง ให้เบิ่งนำกันเนาะว่า มันคักส่ำใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค ขึ้นมาทางเทิงกันเนาะอันนี้สังกะสีเพิ่นยังตอกยังบ่แน่นพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วเนาะ อันนี้เป็นบานประตู2บานเนาะเฮ็ด2ห้อง อันนี้ก็เป็นเสากลมเนาะ เสากลางกับเสากลมพี่น้องเอ้ย โอ้คักงาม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 สำหรับปลาบุญพี่น้องเอ้ยพอดีอยู่พอดีเซาเนาะให้กับ เหมาะสมกับการให้ กับคนทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทาง พ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าป้าลุง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะได้รับได้ชม ส่ำนี้ว่าสำหรับปลาบุญว่าพอดีงามเนาะ โอ้ยแต่ว่า น้องนางเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีบุญวาสนาเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีอยากเฮ็ดให้บุญก็อยากแนะนำทรงนี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ งาม ก็สิ มูลค่าก็สิบ่ แพงปานใดดอกติพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปถามทางช่างเพิ่นก่อนว่าค่าช่างเพิ่นเท่าใดเนาะแล้วก็เพิ่มเติมกับลุงจันทร์เบิดงบเท่าใดแล้วกับเรือนหลังนี้เนาะ พอดีเสากลางนี่เป็นเสาแต่งเลยพี่น้องเอ้ยเสากลม เนาะ โอเค คักหลายคักหลายมุงด้วยสังกะสี แอ้มด้วย ผ้าไม้อัดเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า งบมีเนาะงบพอกับถ้าเป็นไม้แป้นโอ้แฮงงามกว่านี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางลุงจันทร์เพิ่นเบิดงบแล้วว่าซั่นเนาะ งบ เอางบประหยัดนะง่ายๆซะเนาะ เอางบประหยัดไว้ก่อน โอ้ยดีมุกดีใจกับทาง เอื้อยลี่บ่เนาะแม่ของน้องมากัดนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ อีกสักเจ้าของเฮือนก็สบายดีเด้อเด้อ
สบายดี ขอบใจน้องเอ้ยได้เฮือนได้ซาน
เป็นจั่งใดความรู้สึก ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจแฮง
โดย ดีใจแฮงคนเฮ็ดให้โดย
บ่เคยคิดเคยฝันเลยเนาะ
ได้เฮือนได้ซานเอื้อยมันได้อยู่
โด
สะดวกสบาย
ยใช้ระหว่างเจ้าเฮ็ดเฮือนนี่เจ้าไปนอนอยู่ไสแต่ละมื้อน่ะ
นอนนี่แหละบังค่ะ
ใช้
เด้
บ่ว่า
เออ
ว่าน้องมอม
เด้หมอนลาวเด้
แม่น อัน
แล้วนอน
หมอนลาว
เด้ละนอนค่ะผ้าห่มหมอนอิหยังหั่นล่ะนอนค่ะ
นี่ได้ ก่อนแล้วนั่นอัน
นอนกับหมานี่แหละ
ไฟไหม้อันน่ะผ้าห่มเราเทื่อหนึงนี่ได้
นอนกับ
อันเด้หมานี่นอนกับหมากัน
<laughs>
นอนกับมาเป็นละแต่ละมื้อค่ะมาก็
นอนนี่แหละ
เรานอนนี่แหละเรา
นอนน่ะ
เอ
เราสิไปนอนทางอื่นก็ย้านคน
อ
แล้วฮะมุงอ่ะ
ลักไม้
แม่น
ให้เขานอนอยู่เพิ่งเลย
พอมุงแล้วให้ไปนอนอยู่เทิงเนาะ
นั่นนะ
บ่ได้เด้
เฮือนยังบ่ได้ขึ้นเนาะ
เฮือนยังบ่ขึ้น
พาไปขึ้น
อ่า
คุณมันเป็นหยังบ่ได้คลำหยัง
ก่อนเหรอ
บ่ได้คลำหยัง
บ่ได้ถือเนาะ
นอน โน่
ไม่ถือเพิ่นค่ะ
คือ คิดบ่ได้คลำ
อืม
ถ้าเป็นทางบ้านบ่จันนั่นถ้ายังบ่ทันได้ขึ้นนี่เพิ่น
มันตามที่เพิ่นทางเขา YouTube
บ่ เออ
ได้อยู่เนาะทางนี้เนาะ
นอนโลดบ่เป็นหยัง
เออ
เอาเผาเฮ็ดให้เพิ่นไวๆเด้อซะเด้อ
ใช้ซะคือได้สร้างมาใช้ถ้าทางลุงจันทร์เนาะคือว่าเฮ็ดสร้างคักแท้นี่
มื้อมาแต่เช้าอ่ะ
อันนี้น้อง มอมเพิ่นติดต่อให้เนาะ
น้องมอม
บ่
แม่น
แม่
อืม
มาแต่เช้าอ่ะ
ติดต่อทางสร้าง
มันจะได้ตะปู
เนาะ เออ
อยู่บ้านดงน่ะบ่มีตะปู
บ่มีเวียกปิดห้างไปแล้ว
เวียดเมื่อยหมดแล้ว
อืม
คันสิมีก็มีอยู่ชายแดน
อันนี้โตะ
เด้อเด้
เท่านั้น
อืม
ผู้แหวนอยากได้แหวน
อันเจ้าซื้อเองได้บ่ล่ะเราสิเอาเงินให้ก็ได้
ยันบ่มีเลย
<laughs>
อืม
มันมีก็ซื้อเอง
ย้านมาย้านมันสวยเด้
เออ อ่าใช้ น้องมงน้องมอมกับสร้างนี่เป็นหยังกันซะ
เอาไปหมด
ฮะ
ได้
เจ้ากับเราเป็นพี่น้องกันบ่
บ่แม่นพี่น้อง
แต่ก็พี่น้องเขาก็จะห่างๆนี่แหละ
เออ พี่น้องห่าง
นับ นับอายนับน้องเลย
นับอ้ายนับน้องเออแล้วก็แนะนำมาเฮ็ดเฮือนให้ทางบ่จันเพิ่น
แม่
โอ้และ ทางเจ้าก็จะให้บ่จันตอบแทนหยังบัดนี้
<laughs>
ค่านำสร้างมาหาให้น่ะ
เป็ดตัวหนึง
เป็ดตัวหนึงพู โอ
จ่ายเงินเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วกี้นี่
้
แต่มื้อวานมื้อซืนนี่จะได้กินเป็ดโอ้ยจม
เดี๋ยว
กินเป็ด
ข่อยพ้อเจ้าอยู่กลางทางเมื่อกี้ตอนข่อยเปิดคลิปน่ะเจ้าว่าเอาเงินมาให้ไผเกาะ
อายผู้นั้นเด้
บ่แม่นเจ้ามาเอาเงิน
บ่แม
บ่แม่
่น
<laughs>
นข่อยฟังผิดเจ้ามาเอาเงินนำเบาจันบ่
บ่แม่นเราไปส่งเงินให้อายผู้พุ่น
<laughs>
อ้าย
แม่นบ่
เพิ่นสิไถตีนรถอะนะ
อันที่เฮือนหลังนี้
อ
ตีนรถืแตกเลย
ม เออมาพอดีมาจะเอพ่อทั้งเบาจันเพิ่น
มื้ออื่นเลยไปใช้ แม่
เลยไถเลยบาดนี้
ตายเลย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากะเว้าโนฮอร์โมนเว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ยเนาะ กะถือว่าไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้สร้างเพิ่นกินหั่นแหละเนาะ แต่ละมื้อกะคือว่ามี
แม่นฝากน้องเพิ่นซอยการอยู่การกินน่ะนะ
โดย
เนาะเพราะว่าเราก็รู้จักกันเนาะ
อื
เล่นไปเล่นมาก็เลย
ม
ให้น้องเพิ่นน่ะเป็น
โดยธุระให้เป็นแม่ครัว
แม่ครัว <laughs>
บ่เป็นแม่ครัวให้ทั้งสร้างมันบ่แต่ละมื้อน่ะ
แม่
เออบ่สร้าง
เพราะว่าเพิ่นรู้จักกันเด้กับช่างเด้
เฮาคั่วเองบ่
<laughs> วะอิหยังก็ ฮะเจ้าครัวเองบ่
ลูกโดนจะเอาเงือปลาโดนมาก็ไปชวนลูก
เออโดยแซ่บบ่เพิ่นกับข้าวกับน้ำกะ
แซ่บ
แซ่บบ่
โดย
แซ่บคือเสียงคอยแท้แซ่บกะ <laughs> คือแบบว่า
บ่แซ่บก็บ่เต็มใจ
แซ่บคือบ่เต็มใจนี่เนาะ
แม่นความ
เค็มจัก
อืม พี่น้องเอ้ยน้องมอมเพิ่นเนาะถือว่าซอยทั้งสร้างเพิ่นอีกแรงหนึ่งเนาะ เที่ยวข้าวกับน้ำแกงหน่อไม้ ตำฮุงบ่ โดย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ฮะ เฮือนนี่บ่
โดย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอ้ย เท่าไรค่าสร้างนี่ทั้งสร้างทั้งหมดจานเพิ่นจ้างเจ้านี่
10
10
ตะกี้ มันให้15,000
ตีเป็นเงินกีบนี่10 ล้านเลขกลมๆเลยบ่
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยแล้วเบิดทั่วเบิดนี่10 ล้านกีบพี่น้องเอ้ย โอ้
เอาค่าไปค่ามาหมด
ค่าสร้าง
ค่าสร้าง
ล้านเอ็ดเลยเด้ เอาตามกฎล้านเอ็ดเลย
แต่พอค่าใช้จ่ายในการไปการมา เนาะ
หักเป็นใน10 ล้านเลย
แล้วก็อยู่ในหั้นแหละเนาะได้เนาะ
บ่กิน
ต่างช่วยกันเนาะได้ซะ
โดย
ทางว่าจันก็ งบเพิ่นให้มาก็5 ล้านหนึ่งพี่น้อง
โดย
ค่าสร้างแต่ว่าเพิ่นเอิ้น10 ล้านแล้วก็จะเป็นแล้วบัดนี้
โอ้ยเจ้าเนาะ
<laughs>
สิบ่ควัก ไปเบิกทั้ง
เพราะว่าสิไปตามเอา มัดจำนำอีกนี่พี่น้องเอ้ยนำบรรดาพ่อสร้างที่เฮ็ดเฮือนน้องงามน่ะ
โดย
เนาะเพิ่นเงียบไปเลยได้
โดย
บ่โทรบ่ได้โทรบ่ติดเลย
เห็นแล้วสบายเลยเนาะสั่งให้น้องมอมแล้วนำ
<laughs>
บ่น้องมอม ไปนำ เงินค่าสร้างนำบ่าวจันได้บ่เจ้าเป็นคนพื้นที่คือสิคุ้นเคยอยู่เนาะ
เนาะ บ่กล้าแต่ บ่กล้าเว้าหลายได้พี่น้องย้านหลังควายเข้าท้องได้
<laughs> เนาะ ใช้พอไอ้พอฮู้แล้วว่าคร่าวๆนี่เบิดไปเท่าใดแล้วรอบนี้เนาะ
นี่บ่
พอฮู้อยู่บ่ ได้จดได้แต้มอยู่บ่
ข้อยก็ จังว่าได้พี่น้องเอ้ยเพราะกับข้าวตอนนี้ก็เบิดประมาณ20กว่าล้านแล้วเนาะ
เบิด20 กว่าล้านแล้วเนาะ
ประมาณ25
ประมาณ25 ล้านเนาะเห็นส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น แต่ว่ายังบ่ได้รวมค่าสร้างค่าสิ่งเด้ ถ้ารวมเบิดแล้วนี่ข้อยว่าตกอยู่ประมาณ ถ้าไล่เบิ่งเดี๋ยว แต่ว่าไล่เห็นแล้ว60,000 บาท
60,000 บาทเนาะ
แม่น
สำหรับเฮือนหลังนี้พี่น้องเอ้ย
มาหักบ่ฮอดดอกบ่ฮอดแสนเนาะ
หมอดแสนถือว่าโอ้โห
ก็ถือว่า
เนาะ
บ่ฮอดแสนพี่น้อง
ถ้าเขาเบิ่งนี่ยืนหนึ่งเลยได้นี่เนาะ
บ้านหลัง จังว่าแหล้วพี่น้องให้พี่น้องเพิ่นตัดสินเอาเนาะว่ามันงามแท้บ่หรือว่าจั่งใด
โดย
<laughs> ก็ยังเบิ่งบ่ออกปานใดดอกเนาะมื้ออื่นพู้นแหละนี่ให้เพิ่นเข้าแผ่นเข้าผาก่อน
โดย
ยังบ่ทันดวงทันแล้วเนาะ
โดย
ยังบ่ทันได้ใส่หลังคงหลังคา มื้ออื่นยังว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดยโดยเนาะเอาบัดฟังเบิ่งเนาะแล้วทั้งสร้างประเทศเรียบร้อยเบิดเนาะเอาบุญก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้เบิ่งแบบโครงร่างคร่าวๆไปก่อนพี่น้องเอ้ย เฉพาะค่าสร้างเฮือนหลังนี้10 ล้านกีบเนาะโดยประมาณ ทางค่าอุปกรณ์วัตถุสิ่งทุกอย่างนี่ก็ ทางลุงจำมาคร่าวๆเนาะก็ประมาณ 60,000 บาทเนาะ เสร็จสิ้นเบิดโอ้ยคักๆๆๆเนาะ โอ้ยถ้าว่า ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะ หรือว่า FC เนาะพี่น้องเอ้ยสนใจเนาะทางสร้างเพิ่นนี่เด้อสร้างชื่อว่าใดๆก็
อามาง
อามาง
โดย
มีลูกมีเมียแล้วบ่
โดย
มีแล้วเนาะ มีลูกจักคนละอ้าย
ลูกสี่คน
ลูก10คน
สี่
4บ่
โดย
<laughs> เป็นว่า10เนาะ
ชายสองหญิงสอง
โดยไกลซุว่าใกล้แถวฮอดแถวบ้านวังคูนนี่ก็ไปบ่
ไป
ไปกันเนาะ โดยโอเคเนาะเอาฟังเบิ่งถ้าว่าบ่าวบุญเนาะมีเวียกมีงานแล้วสิ โทรหาอ้ายเทื่อหนึงเด้อ โดยสิปรึกษาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เนาะฟังเบิ่งก่อนเนาะ
มันมีหยังเนาะ
โดย
ก็ยังเฮ็ดเฮือนอยู่บ้าน
เฮ็ดมาบ่ทัน เฮ็ดมาทันอยู่แต่ว่าคนนี้
โดย <laughs> โอเคซะเนาะบุญก็สิได้บ่รบกวนทางสร้างเพิ่นเด้อเดี๋ยวจังได๋ก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะทางสร้างให้ข้อมูลแล้วก็เฮ็ดเฮือนให้สร้างงามให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนะครับได้ชมเนาะถ้าว่าบ่มีสร้างก็บ่มีเฮือนตั้งอยู่เด้พี่น้องเนาะมีเงินก็เนาะ
ลง
<laughs> โดยเอาจังได๋ก็สู้ๆเด้อสร้างเด้อโดยอยู่ดีมีแฮงเนาะโดย
บริไปก็เสียอะไรว่า
<laughs>
น้องมอมมักบ่มักบ่แบบ มักเอ้ย
มักเอ้ยนี่แปลว่ามักบ่บ่มักหลายบ่
มักอยู่คือบ้านเฮาเนาะ
มักอยู่ เออ
มักเอ้ย
โดย
กินข้าวเอ้ย
โดยโอเคสาวเด้อทางมาบุญจะได้เมื่อป้าก่อนเด้อเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อน้องมอมเด้อจังได๋ก็สู้ๆคือเก่าเนาะตำข้าวแล้วล่ะบ่
ยังบ่ทันได้ตำโดยในจังน้อยก่อน
จักหน่อยยังตำเนาะ
ถ้าเอื้อยผู้นี้ก่อนถ้า
ถ้าเออรี่ก่อนเนาะ โดยเด้อเฮาเมื่อก่อนเด้อเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อดีใจรับดีใจนำแม่หลายเด้อได้เฮือนงามๆโดยเด้อน้องมอมเด้อ
โดย โดยขอบใจให้ร่ำให้รวย
โดยสบายดีเนาะไปจ้าทางลุงจันทร์เนาะสบายดีครับพี่น้องแน่โดยเดินทางต่อบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ
โอ้สบายดีพี่น้องเอ้ยโอ้ย ผมก็มุมเอาผมอยู่ผมปิวเบิดล่ะ
<laughs> ลมแม่นพี่น้องเลยเนาะขึ้นมารอบนี้ก็ป๊าดโธ่เนาะ ลมเนาะขึ้นมายามใดก็เซโปนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีอากาศดีๆเข้ามาโลดหรือว่า เพิ่นลมตลอดบ่หรือว่าใดๆพี่น้องเอ้ยมาแถวนี้ก็ ลมห้วยๆอยู่พู้อากาศดีพี่น้องเอ้ยเซโปน ตามภูตามผานี่พี่น้องเอ้ยรีวิวให้เบิ่งนำกันเด้อนี่เนาะสวนมันเพิ่น ยาวไปพุ่นก็เป็นป่าไม้บิกพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย <laughs> โอเคครับพี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้กะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องอะไรเนาะพี่น้องที่มาให้การติดตามตลอดมาเนาะ ถ้าว่าบ่มี FC เนาะบ่มีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะในทีมงานของเราหรือว่าช่องของบ่าวบุญสาละวันก็ตามเนาะ ก็บ่มีมื้อนี้ถ้าบ่มีพี่น้องก็เนาะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอามื้อนี้ก็ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะบ้านหลังนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ติชมมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะคักหลายพี่น้องสำหรับบ่าวบุญเนาะ โดยเอาคลิปนี้ไปก่อนพอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องเอ้ย โดย